ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของฟุตบอลครับกับผมเดอะนัทเทพบอลครับจะเจอกันหน้าช่องแบบนี้ทุกวันเป็นประจำแน่นอนครับกับบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับและแนวทางฟุตบอลที่นัทตั้งใจวิเคราะห์และคัดสรรหยิบยกมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านแบบนี้ทุกวันอย่างแน่นอนใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามและฝากกดหัวใจฝากคอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนัทและพี่ๆทีมงานด้วยและกันครับและสำหรับเมื่อวานนี้ครับผลงานหน้าช่องที่จัดวางไว้ให้เข้าไปสองดับไปหนึ่งเรายังอยู่ในแนวโน้มและทิศทางที่ดีเสมอครับส่วนในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับตัว วี ไอ พี ตัว เอส วี พี ตัวกินนิ่มไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงครับเดินหน้าวินกันแบบต่อเนื่องเลยใครที่อยู่ในครอบครัวของนัทและติดตามผลงานของนัทครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับส่วนพี่ๆท่านใดครับยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยู่นัทยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดครับง่ายๆเลยครับทางเข้าครอบครัวอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยเลยครับเดินทางมาถึงโปรแกรมฟุตบอลครับวันที่สิบเอ็ดสิงหาบอกเลยครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งวันครับที่โปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นเสียเหลือเกินครับแต่นัทก็จะไม่ลืมครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องหยิบยกครับและตั้งใจวิเคราะห์ครับสามคู่มาฝากเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้จะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ หนึ่งทุ่มสิบห้าครับเป็นทางด้านลีกสวิสซุปเปอร์ลีกครับเจ้าถิ่นอย่างเซนกันเล่นครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกราฟส์ออปเปอร์สำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเองแล้วครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับเจ้าถิ่นอย่างเซนกันเล่นถูกมองว่าเหนือกว่าสำหรับคู่นี้กับโจทย์ที่เปิดมาครับเซนกันเล่นหนึ่งตุงได้เฮเล็กๆครับสองตุงครับถึงจะได้กินแบบเต็มอิ่มเต็มคำเมื่อนัดมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสครับภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้ครับเน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซนกันเล่นได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเซนกันเล่นเองมีผลงานที่โดดเด่นเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเองแล้วเซนกันเล่นระเบิดฟอร์มเก่งเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดแล้ววันนี้ยังกุมความได้เปรียบครับที่มีโอกาสได้เล่นในบ้านของตัวเองสถิติในบ้านโดดเด่นเสียเหลือเกินครับเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงสามเกมติดๆแล้วส่วนทีมเยือนอย่างกราฟออปเปอร์อยู่ในช่วงที่กำลังมีปัญหาจริงครับห้าเกมหลังสุดฟอร์มย่ำแย่เลยครับห้าเกมหลังสุดทางด้านของกราฟออปเปอร์เองเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมวันนี้ยังเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและเกมเยือนมักเป็นปัญหาใหญ่ของกราฟออปเปอร์เสมอแพ้ติดต่อกันมาถึงสองเกมติดแล้ววันนี้ในเรื่องของระบบทีมครับความพร้อมและคุณภาพของตัวนักเตะและกระแสบวกกับโจทย์ที่เปิดมาวันนี้เอ็นเอียงครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซนกันเล่นเสียเหลือเกินครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เทหน้าตักเน้นๆครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซนกันเล่นครับไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ลีกสวีเดนครับสามทุ่มตรงครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างด้านของอัฟบอกเองครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างโกเตบอกครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเองแล้วครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้เจ้าถิ่นครับอย่างด้านของอัฟบอกถูกมองว่าเหนือกว่ากับโจทย์เปิดมาครับบังคับให้อัฟบอกชนะสถานเดียวถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้แนะนำครับ เน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างอัฟบอกได้เลยครับผลงานของอัฟบอกเองในช่วงหลังดูดีเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองครับและวันนี้ได้เปรียบแน่ๆครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างโกเตบอกเพราะผลงานในบ้านของอัฟบอกเองโดดเด่นเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดในบ้านของอัฟบอกเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมครับส่วนทีมเยือนอย่างโกเตเบิร์กครับผลงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีครับแต่เมื่อเปรียบเทียบปอนต่อปอนกับเจ้าถิ่นอย่างอัฟบอกแล้วยังดูว่ารักษามาตรฐานได้ดีกว่าแน่นอนครับสำหรับทางด้านของอัฟบอกและปัญหาหลักๆของโกเตเบิร์กครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่รับบทออกไปเล่นเป็นเกมเยือนมักเป็นปัญหาใหญ่เสมอครับห้าเกมหลังสุดในบทเกมเยือนแพ้ไปถึงสี่เกมครับแล้ววันนี้ต้องบุกมาเจอกับอัฟบอกที่ผลงานในบ้านโดดเด่นเสียเหลือเกินบวกกับกระแสวันนี้ครับอัฟบอกเองมีการเปิดมาและปรับไหลขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีและก็สมเหตุสมผลมากๆเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ไม่ใช่งานยากสำหรับอัฟบอกอย่างแน่นอนครับวันนี้จะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนเลือกเน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปที่เจ้าถิ่นอย่างอัฟบอกได้เลยครับลีกเดนมาร์กครับห้าทุ่มตรงครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างชอนเดอร์จีสเก้ครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเปเฮเกนครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างโคเปเฮเกนเองเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนครับหนึ่งตุงได้เฮเล็กๆครับสองตุงถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับสำหรับคู่นี้แล้วจากโจทย์ที่เปิดมาณเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในครับภาพรวมและความพร้อมของสองทีมเน้นๆหนักๆเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างโคเปเฮเกนได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างชอนเดอร์จีสเก้เองช่วงหลังมาเนี่ยถือว่าผลงาน drop ไปค่อนข้างเยอะครับห้าเกมหลังสุดไม่สามารถชนะใครได้เลยครับแล้วก็วันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับแต่ว่าสถิติในบ้านอาจจะดูมีความแข็งแกร่งก็จริงที่ห้าเกมหลังสุดในถิ่นของชอนเดอร์จีสเก้ไม่แพ้กับใครเลยแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคเปเฮเกนน่าจะเป็นงานที่ยากของชอนเดอร์จีสเก้อย่างแน่นอนครับ เอฟ ซี โคเปเฮเกนเองห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการถือว่าระเบิดฟอร์มเก่งโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปถึงสี่เสมอหนึ่งและการรับบทออกไปเล่นเป็นทีมเยือนของโคเปเฮเกนเองก็มีผลงานที่ดูดีครับห้าเกมหลังสุดในบททีมเยือนก็ทำได้ดีเลยครับเก็บชัยไปสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่า เอฟ ซี โคเปเฮเกนเป็นทีมที่มีขนาดใหญ่กว่ามาตรฐานดีกว่าขุมกำลังดีกว่าครับและในเรื่องของกระแสวันนี้มีการเปิดมาและปรับไหลขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนครับว่า เอฟ ซี โคเปเฮเกนเหนือกว่าแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้เลือกไม่ยากเลยครับ เอฟ ซี โคเปเฮเกนจะบุกไปเก็บชัยได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์ไปที่ เอฟ ซี โคเปเฮเกนรับรองว่าไม่ผิดหวังครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดตั้งใจวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากกับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องใครที่อยากได้เน้นๆหนักๆมากกว่าหน้าช่องครับตามเข้ามาเจอเจอกับนัทและทีมงานในครอบครัวได้เลยครับทางเข้าทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยเลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่มีแต่ความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ